ก็ผมแจ้งข่าวนิดนึงนะ คือตอนเนี้ยช่องผมนะ โดนระงับการเป็น partner กับ YouTube ทีเนี้ยผมมาทำวิดีโอเกี่ยวกับการปลูกต้นนะ ต้นนั้นอะแล้วทาง YouTube เนี่ยเขาส่งเมลมานะครับ ว่าขอระงับการเป็น partner กับช่องผม ก็คือผมไม่สามารถจะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วตอนนี้ คือเขาระงับไปแล้ว นี่อันนี้ให้ดูก่อน นี่คือเมลระงับไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมคิดว่าการทำวิดีโอเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ชนิดนี้เนี่ย คงจะต้องระงับไว้แล้วแหละ ก็คือเดี๋ยวพวกวิดีโอเก่าๆที่ผมเคยทำอาจจะย้ายไปอีกช่องหนึ่งละกัน ก็คือต้องลบออกจากช่องนี้นะครับ แต่ว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กันแล้วกันว่าวิดีโอเก่าๆที่ผมทำผมจะเอาไว้อีกช่องหนึ่งอีก channel หนึ่งนะ ซึ่งมันจะได้ไม่มีปัญหากับการสร้างรายได้นะครับ เพราะว่าช่องนี้ผมเสียดายถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะโดนระงับ เพราะว่ามันถูกกฎหมายในประเทศไทยก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกกฎของ YouTube นะ ซึ่งมันมีผลกับช่องโดยตรง ก็เดี๋ยวขออนุญาตย้ายแล้วกัน แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ประมาณนั้นนะครับ ก็ใครที่ยังหาข้อมูลหรือว่าอยากจะเก็บวิดีโอไว้ดูเก่าๆเนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกัน ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณน่าจะ1เดือนนะครับ ประมาณ1เดือน เดี๋ยวประมาณ1เดือนเนี่ย ผมจะต้องลบคลิปนะครับ ที่เกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนั้นออกนะครับ ส่วนเรื่องการเทคนิคการทำปุ๋ยอะไรแบบนี้น่าจะได้มั้ง คือเทคนิคอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับ มันไม่โดยตรงอะนะ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เกี่ยวกับอันนั้นโดยตรงอะคือมันไม่ได้ผิดกฎอะไรอย่างนั้นอะมันก็ยังทำได้ การผสมปุ๋ย การทำปุ๋ยอะไรเงี้ย การผลิตปุ๋ยทำได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ ถ้าให้มีรูปประกอบหรือเห็นวิดีโอเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนั้นนะคงทำไม่ได้ละ ต้องระงับแล้วกันนะ แล้วก็จะเอาวิดีโอที่มันล่อแหลมนะครับ เอาไปไว้อีกช anel หนึ่ง ก็ติดตามแล้วกันครับ ว่าจะเอายังไงต่อนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ